พูดถึงบ้านถึงอาคารนะคะมันมีข่าวว่าอาคารพาณิชย์สามชั้นสิบเจ็ดคูหาทรุดตัวนะคะที่ปากซอยศรีนครินทร์ซอยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูล่าสุดวันนี้หน่อยนะคะทางผอ.เขตบางกะปินะคะได้ลงไปตรวจสอบเบื้องต้นกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย นี่ค่ะคุณวีรพัฒน์พันหารนะคะผอ.เขตนะคะ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปดูอาคารพาณิชย์นี้นะคะปลูกติดกันตั้งสิบเจ็ดคูหาเนี่ยค่ะคุณกำภูแล้วก็ตอนนี้ต้องติดป้ายห้ามใช้อาคารโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
ทั้งแถบเนี่ยนะ
ทั้งแถบเลยค่ะรอยร้าวเกิดขึ้นแล้วก็มีการทรุดตัว
โอ้นี่เสาเสา
น่ากลัว ไม่น่าจะปลอดภัย
อุ้ย
มันหลุดออกมาอย่างนี้ได้ยังไงนะคะดูใหม่นะแต่ว่าจริงๆแล้วอาคารนี้ใช้มาสี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้อาคารเก่าแล้วนะ
เออแต่ดูอย่างนี้ดูเหมือนใหม่นะคะ
อืม
โดยเฉพาะพื้นที่เจ็ดคูหาซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท ซี เจ เอส Steel จำกัดเนี่ยนะคะเสียหายหนักสุดประมาณสักห้าคูหาแล้วก็มีร้าน
อืม
Miss Angel Studio เสียหายอีกสองคูหาบริษัท World Speed Sale and Service อีกแปดคูหานะคะ อ้าวก็อพยพเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ให้ใครเข้าไปใช้ตัวอาคารละ สำหรับการตรวจสอบวันนี้เนี่ยพบว่าการลั่นตัวของอาคารน้อยกว่าเมื่อวานนะคะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เกิดที่บริเวณเสาแล้วก็เหล็กเส้นเกิดการบิดงอกระจกก็ร้าวเนื่องจากอาคารเนี่ยเป็นโครงสร้างชั้นเดียวกันทั้งสิบเจ็ดคูหาเลย
อืม อืม ครับ
เมื่อโครงสร้างส่วนใดส่วนหนึ่งเกิดผลกระทบก็จะทำให้เกิดอันตรายไปหมด
เพราะว่าเวลาเขาสร้างตึกแถวไงโครงสร้างมันเดียวกัน
แต่ว่า เป็นโครงเดียวกัน อืม
โครงสร้างเดียวกันหมดอะไรเหมือนกันหมดนะครับ
แหม ผนังยังใช้ร่วมกันเลยใช่ไหมคะ
อืม
นั่นแหละค่ะแต่ว่าความเสียหายความรุนแรงแต่ละคูหาอาจจะไม่เท่ากันนะคะผนังเกิดรอยร้าวแล้วก็หลุดร่อนหลายจุดด้วยนะคะ
นี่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 ดูแตก อย่างนี้ก็ไม่มีใครโอ้ไม่กล้าอยู่แล้ว
โอ้โห ส่วนใหญ่ก็เป็นออฟฟิศเป็นสำนักงานอ่าก็เท่าที่ฟังทางวิศวกรรมสถานเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ลั่นน้อยกว่าเมื่อวานก็แปลว่าโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อยเหมือนกับว่าอาจจะไม่รุนแรงอ่ะ
อืม อาจจะไม่ถล่มว่างั้นเถอะ
อาจจะมีเนาะ ใช่คิดอย่างนั้นนะแต่ว่าขอวินิจฉัยละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวฟังท่านผอ.เขตนะคะ
อ่า
เนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย เรานัดเจ้าของอาคารนะครับไป ที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเพื่อเราจะแนะนำขั้นตอน ในการ รื้อบางส่วนในการปรับปรุงบางส่วนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงอาคารตรงเนี้ย อาจจะต้องรื้อทั้งหมดหรือเปล่าหรืออาจจะรื้อบางคูหานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะจะให้คำแนะนำไปแต่สิ่งแรกที่เราจะให้คำแนะนำก็ทำเลยก็คือ แผงป้องกันอุบัติภัยนะครับบริเวณริมถนนเนี่ยต้องตั้งขึ้นมาให้สูงเพื่อเพื่อให้เขาได้เลาะป้ายเนี่ยพวกป้ายโฆษณาพวกถังเก็บน้ำข้างบนน่ะคือเขาเรียกว่าลดทอนน้ำหนักออกมาตอนนี้ต้องพยุงให้อาคารนี่เป็นอาคารลักษณะที่เบาที่สุด
ที่ทำเอาคนที่อยู่บนอาคารสูงนี่หวาดเสียวเหมือนกันนะคะคุณกำภู
อืม
คือตอนนี้ต้องดูสองส่วนนะคะว่าเกิดจากอะไรหนึ่งก็คือมันเสื่อมสภาพตามอายุหรือเปล่า
ครับ
สี่สิบปี
สี่สิบกว่าปีประมาณนั้น
สองก็คือการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในกทมตอนนี้คุณกำภูคะ
ครับ
รถไฟฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
ไปกระเทือนเขาหรือเปล่า
อ๋อไปกระเทือนเขาหรือเปล่า
ไม่มันอยู่ใกล้ไหมล่ะ
อืม
อ่าอยู่ใกล้ไหมล่ะ
ก็ต้องก็ต้องดูนะคะว่าอยู่ใกล้ไหมแต่
ใช่ไหม ถ้าถ้าไม่อยู่ใกล้ไปบอกว่าก็สร้างนู่นสร้างนี่มันก็ไม่ได้
อืม อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานไงคะว่าการแรงสั่นสะเทือนน่ะ
เออแต่ว่า
เจาะ
โอ้เหรอ
เจาะเจาะขนาดใหญ่ขนาดรถไฟวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยคุณกำภู
อ๋อ
อ่ามันก็เป็นไปได้หมดนะคะ
โอ้มันระยะไกลแค่ไหนอะแต่ว่าอาคารเก่าสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม
เขาก็ก็เทคโนโลยีมันก็อาจจะเป็นอีกประมาณหนึ่งแต่บางอาคารนี่เขาอยู่เป็นร้อยปีนะ
อ๋อ
ก็เป็นร้อยปีก็มีใช่ไหมล่ะมันก็
อื ม